เฮ้ยเฮ้ยสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายด
หากะตื่นว่าสวยแฮงผู้บ่าวนี่
ี
นอนก้นกึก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 เอาใส่บ่ได้
<laughs> โอ้ หัวหยุ่งหัวหยองอยู่
อืม
เอ้าเคาะหัวตัวเอง อันนี้ถึกเล็บข่อยเมื่อวานนี่
เออ กินข้าวไป ตัวด่ากินข้าวเด้อ หากะตื่นพี่น้อง
ผมน้อยๆว่าผมนี่
แอนแอนพี่น้อง ปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบป่นพี่บ่าวอ้ายเช็ดอันน่ะ ป่นหยังก็อ้าย ป่นแห้งพี่น้องนี่ ผมพี่น้องกบกะ กบก็เอาแน่อัน อยู่ในน่ะพวกกบเฮาพี่น้องมันยังอยู่อยู่ยังลายอยู่พี่น้องกบกะมันเข้าเบ้าช่วงนี้ บ่าวอ้ายสิมาเฮ็ดอันนั้นให้กินพี่น้องป่นแห้งพุ่น
มีเพชรข้า
มีข่ามีหัวสิงไคมี
ใช้หน้าหนึ่ง
เออแล้วก็มีอันนั้นเนาะ แบบอันนั้นสมุนไพรพี่น้อง ให้หยังเขาเอิ้น
ไม่มาข้าว
เอาให้มันคาวเนาะมีแต่คาวเดียวหมด
ข้าวเดียวเบิด
โอ้ใส่พริกอันนี้
คนมาเลยมันจะ
รอติดตามเบิ่งฝีมือฝีมือบ่าวอ้ายมื้อนี้ก็สิสิพากันไปล่าพี่น้องไปล่าหอยหอยเดือเนาะ
ไอเดียว
หอยเดือว่ากินข้าวแล้วพุ่นแหละที่เที่ยงว่า น้องก็ว่าสิหยัง ปลูกผักพากันปลูกผักนำพี่น้อง รอติดตามเบิ่ง บ่าวอ้ายสิเฮ็ดเมนูให้กินพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องก็ บ่าวอ้ายก็เอากบใส่พี่น้องตำบักเผ็ดใส่บัวใส่นะใส่หยังนำนำไม้ ฮ้อน พี่น้องผม มันมันพี่น้องอ้าโต๊ะ
ข้า
ฮ้อนฮ้อนเนาะ
เจ็บเสียว
ผักกบอร่อยอยู่พี่น้อง เมนู ป่นกบแห้งพี่น้องปิ้งแล้วมาป่นบัดนี้ อืม อ้าโต๊ะเนาะอร่อยเนาะ
ยอดเลยนะเนาะ นักมุ่นเลยมาแล้วเนาะ
อืม พ่อครัวบ่าวอ้าย
อืม ยอด
อืมบัดนี้ก็ตำๆพี่น้อง น่าอร่อยเลยพี่น้อง กินทั้งกระดูกเลยเนาะตำแหลก
อืมตับมันมุ่นเลย
อืม
กระดูกนอกนี่เนาะกบ
กบบ่ใหญ่เนาะอืมพอดี
กบหนักไม่ใหญ่
ตำป่นแห้ง เมนูบ่าวอ้าย
เอาเราชีสน้ำเปลี่ยนยังเบา
อืม
มามาพี่น้องแจ่วกบ ป่นกบนะพี่น้องเนาะปิ้งป่นแห้งพี่น้องอ้นบ่เคยป่นแห้งจักเทื่อกบนี่จะส่วนมากมันจะป่นเป็นน้ำต้มไก่เหลือเมื่อคืนนี่พี่น้องลวกผัก ทางน่ะกินข้าวกับตับไก่ แซ่บแซ่บบ่ลูก <laughs>
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มามาทำกันเพื่อนกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี ฝีมือบ่าวอ้าย
มามามากินข้าวนำกันเลยพี่น้องเด้อ
ว่ามื้อนี้เฮ็ดน้ำผักกับบ่าวอ้ายแหน่แล้วก็นะพี่น้องไปหาล่าหอยตำวาง
ล่าหอย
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 เรื่อง
หอยเดือ
เออมันอยู่ในหัวโพนดอก
อ๋อโฟม
เพิ่นสิพาไปเบิ่งว่า
โฟม
อยากลองหาเบิ่งเพิ่นสิพาหา
สบายดีพี่น้อง
เขามันมีอย่างเห็นรถหอยลาย
เนาะ หอยน้ำลายหยังเนาะเป็นเหลือง มีเขาเบิ่ง YouTube ในวิธีอัน
รู้แต่ห้ามไม่คือก่อน
มันจึงบ่บ้างเนาะเอาเขาเนาะใส่เลย
หาพวกมวย
เอออ้ายยังเหลืออยู่อ้าย
เอาบ่วงมาคือเจ้าก็ใส่
เนาะ
ยังเหลืออยู่หอยลืมเลย
เรื่องนะ
เออเหลือหาหกโตพุ่นน่ะ
อ๋อ แล้วใช้ด้วยบ่
เออบ่บ่ใส่ตู้แล้วใส่ในปลาเมี่ยนแล้วลืมในสิ่ง กินบ่หมดมื้อน่ะ
อืม
อืมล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 ืมคักลืมแน่
เขาเนาะ
อืม
อืม
มันบังอาหารเหมือนอาหาร
พักเนาะเปื่อยพักนั่น ผมมาคือเนี่ย
อืม
ผมแม่นผมเปื่อย
อันนี้เอา เอ้อแน่แต่ว่าอ้ายว่าอ้าย
อืม
โดนบ่ได้กินข้าวนำกัน
อ่า
เอ้ยจะมา อย่าเอาเอ้ยอย่าไปจิ้มฮะเด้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  ตับจากผมมันมีบีเด้กินบ่ มานี่
มันมันเนาะ
อืมมัน ได้แล้ว เอานำมา ตุ้ยแห้งกว่าโตนะคนว่า
ต้มไข่เอาบ่
บ่กินได้อยู่ เอาไปเล่นบ่เขินเห็นบ่อ้าย เขิน
บ่ตุ้ยดอกโตนคือคือไงเต้อะ
เขิน
ทำบอลเนาะ
เขิน เขิน
ก็ได้ไงมา
อืม
ที่เคยต่อไง
สิพามันออกกำลัง
ต้องต้องยืนห้างกันก่อนเนาะ
อืม พามันออกกำลังกาย ย่างได้มื้อน่ะเอาย่างก็ย่างย่าง
อืม
เมื่อยเพิ่นบัดนี้นอนหลับคักอีหลี มื้อแลงสิเอามันย่างอยู่มื้อแลง
อืม
โต๊ะ เป็นหยังอันเนี้ยเขินบ่อ้ายเด้เบิ่ง
อืม
เขิน เออ เราก็ โอ้ย ยิ้มแล้วก็เขิน วานไปไปอันน่ะกดเงินวานนี่เห็นผู้สาวกล้อง ไปกิเออไปกินขนมเพิ่นก็ยิ้มใส่เขาเขาก็ยิ้มใส่เพิ่นว่ามันเป็นหยังยิ้มใส่ไผวะแนมไปเออแนมหน้ากันแล้วก็ยิ้ม
ทำงานพร้อม หลายเลย
เออว่ะ
มีแววแต่น้อยใช่เนาะ
เออมีแววแต่น้อยเด้อเว้ย เขาเห็นไปกินขนมมานะแบบเพิ่นใส่หมวกปานนี้
อืม
หน้ามนๆซะ
บ่แม่นพี่น้อง
แม่เต้จังยิ้มเลยเขา
เออ
อ่า
เพิ่นน่ะยิ้มจะเขาบัดนี้เขาน่ะยิ้มจะพ่อบัดนี้
อืม
ลูกบ่คิดว่าเขาอะยิ้มจะเพิ่นบัดนี้คือว่าเขาหยอกเพิ่นน่ะ
อืม แม่ก็บอก
ลูกก็เลยหัวบัดนี้นะเรื่องของเรื่องมันแนวนั้น
บอกขอเบอร์เขาให้เขาเลย
อืม
เนาะผมไม่ใช่เนาะอืม
ชี้คอเลย ชี้คอเลย
แล้วเจ้าสู้แล้วอ้าย
เอาอยู่
อืม แล้วว่า
อ้อกินข้าวบ่แซ่บนะขอโทษนำ
อืม
อ่าไว้นอนเลาะลิ้นนะครับ
ตามเป็นหอยนี่เหรอ มันเรียกเรียกเขาเลย
เรียกอยู่ค่ายฮะ
โอเค
โอ้ยเอามาตัดพื้นนะ
คือ
มีคนตัดแล้วบ่วะ ตัดกระเด็น
อืม
อืมก็ โอเค กินกับหนึ่งพักเนาะ ครับครับ ครบยังเหลือเนี่ย สี่โต
ยังตัดปืนหายไปคือมี มันลี
เรื่องของเรา คือ ปีสิมาเห็ดคอกดีๆ เรื่องแบบนี้ก็แซ่บมันแซ่บแบบมันคือกบบนบ้านเนาะ แซ่บแบบนี้แมงของเขา ต่างระบบสุตี้เขาเลย ได้กินอยู่เงินเงินเงินแสนปลาย
เพราะคันเรามีเหยี่ยงเขาก็เอาเหยี่ยงอ้อมไปก็ได้ข้ามมัน ทำมาก็พอ
อืม แพ้หัวอีกได้เนาะบางทีโหลดกุ้ง เฮ้อีบานหนึ่งงามหลดหัวบางอาย
มันคำเตือบ่
ว่า มันโหลดนะนะเป็นตะแพงนะโหลดมันก๊ก
ยามหนาวบ่อยากแพ้มันมันนั่นน่ะเขาบอกมา อากาศเย็น
เนาะ เดี๋ยวไปบุญได้ทาพนมเด้กินฮอดนะ คือบอกไปทาพนมมันม่วน
ก็หนักกับฮอดเลย
ไปหน่อย
เดือนสองเดือนสามมาก็มา
อ้ายเคยไปบ่
อืมมันก็บ่อยก็เคยออกไปเที่ยว
บ่ ใกล้
เคยได้ไปเล่นงานทรงงานซึ่ง
ใกล้โคเซเนาะแต่ว่า
อ่ะตามตัดเทือไป
เออไปร้านเสือแล้ว
อ้าย อ้ายนั่นจักรู้สึกแบบใดอยากไปอะฮอดยามอยากไปแบบนี้มันอยากเห็นเห็นหั้นนะ ถูกรางวัลใหญ่ไหม
พัดโพ้นก็หาเคยไปเที่ยวเดียว ตั้งแต่สมัยตะกี้ ไปกับไทยเดือ
ผาแดนก็เคยไปแล้ว วัดผาแดน ผามโนโลม
ข้อยนี่อยากไปแบบนะบ้านนอกบ้านนอกนะแบบคนอยู่แถวนอกอะอยากไปเบิ่งเขานะ อยากไปในเมืองก็จะเป็นอะไร
แต่มาอยู่สวรรค์นี้เคยไปพัดอีกห้าง พัดโทษไปกับไปรุ่นไปเทื่อนึงไปโพ้นไปเทื่อเดียว
ไปทางไปแต่เถื่อครับ
ไปลิ้นธรรมดาเถอะถ้ามีบุญมีงานบ่เคยไปเทื่อ
ปีนี้ฟังเบิ่งปีนี้
กับทางใต้ผมก็หนองลำจำมันดงลิงกันนะพุ่นแหละ
บ่เคยไปอยากไปอยู่ดงลิงค่ะบ่เคยไป
เคยไปกับ ตอนตะกี้อาฮักพาไปตอนเราอยู่คราวเดียว
แกกอก
ช่วงสงกรานต์ตอนนั้นเราพาไปลิ้น
แกกอกไปแล้วบ่แกกอก
บอก
อ้ายไปทั่วเป็นผู้บ่าวผู้สาวไปม่วนเนาะแกกอกเนาะ
กองยาง่ายนะมึงเรียนกองยา
เออไป
อืมแม่
สองเทื่อหรือว่าเขาไปหรือว่าเทื่อเดียววะ
แต่เดียว
เทื่อเดียวเนาะ ข้อยเคยไปบ่เออเทื่อเดียวแหละกับความเจ้าแหละเก็บกบ
ไปกับข่อยเลยจ้ะ
อืม
ไม่เคยได้ไปตอนนี้พระเจ้าบ่
อีลี่
ไปมาที่มาบ้านนี่
สาวลี่ อะสาวลี่เด้
อืม
สาวลี่ไปไปติเบิดทีมงานนี่
มีไปแน่ไป
เจ๊ติ๋ม แล้วก็
เจ้า
แล้วก็อันหยัง
ข่อย
ไอ้ตู้ ไอ้ตู้เด้
ไปกุ้งบ่ไปกุ้งทำไมกุ้งไม่ไป
บ่ได้ไป แล้วก็หยังบ่
แนทบ่
เออ
น้องพี่บ่ เตเลอร์บ่
บ่ เออได้บ่ได้ไปบ่ได้ไปข้อยยังจื้ออยู่ในคลิปข้อยเบิ่งอยู่ ไอ้ตู้สาวลี่ไอดอลเฮา ไปปลายนะในรถแล้วก็อันลุลุงยังอันโตอยู่อันนั้นนะ
เหลือ
เออนั่นแหละมันนั่นแหละ เอาอาอีลงมา
เอ้า
แซ่บแซ่บ
เอามาถึงเรื่องครับ
อืมๆ
ถึงแล้วจะออกมาครับผม
เออวันออกมา ว่าพวกวางแผนกันว่าสิไปเบิ่งหอยโตอันหอยเดือพี่น้อง หากแต่ว่ายังเหลือแล้วก็สิพากันปิ้งกินพอได้ได้ตื่มแล้วก้อยเนาะน้องก้อยเบิ่งบ่อ้ายว่าก้อยแซ่บ
คอยเบิ่งจะได้อะไรไปหาทำอะไรได้หรือเปล่า
ปิ้งเอา
พอที่มันหัวออกมาแล้วก็มาตามอีกตามมาคอย
ฟ้าเวียกพี่น้องบ่อายก็
เจ้า
ได้จ่องเทิง
เจ้าอยู่เพิ่งอ่ะ วันนั้นไม่ได้วันนาทีเดี๋ยวประวัติโดนเติบ
จังว่า
ตายเจ้าร้ายเติบอยู่ คือสิได้แล้ว
โอเคพี่น้อง สิลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบาย
สบายดีพี่น้องลาไปก่อนพี่น้อง